อัลอิกติศอด หมายถึงความพอดีหรือความเป็นกลางระหว่างความฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย และความตระหนี่ถี่เหนียว
ต่อไปเรามาดูที่มาของเศรษฐศาสตร์อิสลามจาก2หลักฐานที่สำคัญนะครับ หลักฐานแรกเลยก็คือจากอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่67ว่า วัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามา ความว่าและบรรดาผู้ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ใช้จ่ายพวกเขาก็ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายและพวกเขาก็ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวและ ระหว่างทั้งสองสภาพนั้นพวกเขาอยู่สายกลาง หลักฐานต่อมาเลยคือจากอัลหะดีษท่านนบีได้กล่าวไว้ว่ามะอาลามานิกตะซอดะ บุคคลที่มีความพอดีไม่ฟุ่มเฟือยในการใช้จ่ายและไม่ตระหนี่ ย่อมไม่ขัดสนยากจน รายงานโดยอะห์มัด ต่อมาเรามาดูหลักพื้นฐานสำคัญของเศรษฐศาสตร์อิสลาม จะมี รวมด้วยประมาณ7หลักฐานพื้นฐาน อย่างแรกเลยก็คือความ มีลักษณะเป็นเอกเทศ ระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลาม เป็นระบอบที่แยกเป็นเอกเทศจากระบบเศรษฐศาสตร์อื่นๆ โดยมีความแตกต่างทั้งในด้านเป้าหมายวิธีการและการตราบัญญัติต่างๆเพื่อปกป้องควบคุมส่งเสริมและขับเคลื่อนระบอบอย่างเป็นรูปธรรม การที่ปรากฏว่าระบอบ เศรษฐศาสตร์อิสลามได้สอดคล้องกับระบอบเศรษฐศาสตร์อื่นๆในข้อปลีกย่อยบางส่วนมิได้หมายความว่าระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลามนั้นเป็นระบอบ สังคมนิยมหรือเป็นระบบทุนนิยมแต่อย่างใด หลักฐานที่2นะครับ ความเป็น ส่วนหนึ่งจากองค์รวมของหลักคำสอนในศาสนาอิสลาม ระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลามมีความผูกพันอยู่กับความเชื่อจริยธรรมอิสลามและหลักบัญญัติทางศาสนาอิสลามข้ออื่นๆอย่างยิ่งยวด ทั้งนี้เราไม่สามารถแยก ส่วนระบบเศรษฐศาสตร์อิสลามออกจากระบบอิสลามอื่นๆได้เลย เนื่องจากระบบเศรษฐศาสตร์อิสลามไม่อาจแสดงบทบาทที่ถูกต้อง ในการปฏิรูปเรื่องการเงินของการคลังในประชาชาติได้เลยตราบใดที่ระบอบนี้ไม่นำเอาหลักคำสอนทาง จิตวิญญาณมาเป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาจิตใจของปัจเจกบุคคล การปลูกฝังคุณค่าจริยธรรมในจิตใจ ของผู้คนเหล่านั้นตลอดจนการล้อมสังคมด้วยรั้วทางจริยธรรมอันงดงาม อันเป็นสิ่งที่กำหนดวิถีของปัจเจกบุคคลและสังคมโดยรวม 3นะครับ เศรษฐศาสตร์อิสลามเป็นระบบที่สอดคล้องกับธรรมชาติและสัญชาตญาณของมนุษย์ มนุษย์มีธรรมชาติของความรักในการครอบครองและมีกรรมสิทธิ์ อิสลามได้อนุมัติในเรื่องดังกล่าวด้วยภาพลักษณ์ที่เปิดกว้าง อิสลามเพียงแต่กำหนดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อควบคุมไม่ให้ธรรมชาติในการรักที่จะครอบครองและมีกรรมสิทธิ์นั้น ส่งผลกระทบต่อปัจเจกบุคคลและสังคม ตลอดจนยังอนุมัติในเรื่องการทำงาน การประกอบสัมมาอาชีพที่ไม่ส่งผลร้ายต่อตัวเองและผู้อื่น ซึ่งในกรณีนี้ระบอบอิสลามจึงมีความแตกต่างจากระบอบเศรษฐศาสตร์แบบสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์เป็นต้น 4. ความเมตตาซึ่งกันและกัน และการเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรม การตราบัญญัติในระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลามมุ่งชี้นำให้บรรดาผู้ร่ำรวยได้พยายามทุ่มเทไปในการเกื้อหนุนสิทธิประโยชน์อันพึงมีพึงได้ของเหล่าผู้ยากจนขัดสนให้หยิบยื่นความช่วยเหลือแก่คนเหล่านั้น ซึ่งมิใช่เป็นเพียงเรื่องของความเวทนาสงสาร หากแต่เป็นคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าที่ผู้ใดเบี่ยงเบนออกจากคำสั่งนั้นย่อมถูกโดนลงโทษ อิสลามได้ประกาศอย่างชัดเจนต่อเหล่าอิสลามิกชนว่า พวกท่านคือพี่น้องกัน และทรัพย์สินที่พวกท่านมีอยู่ในครอบครองเป็นทรัพย์สินของพระผู้เป็นเจ้า และบรรดาผู้ยากจนขัดสนย่อมมีสิทธิ์อันชอบธรรมในทรัพย์สินของพวกท่าน และเพื่อทำให้สิ่งดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม อิสลามจึงได้บัญญัติเรื่องของซะกาต ภาษีที่ดิน และส่งเสริมให้มีการบริจาคทาน และใช้จ่ายในรูปต่างๆ อันเป็นการลดช่องว่างระยะห่างระหว่างคนรวยกับคนจน ซึ่งนำไปสู่สภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความรักและเกื้อกูลกันระหว่างสมาชิกในสังคม
แนวทางเศรษฐกิจของอิสลามมีลักษณะพื้นฐานสองประเภทดังนี้ 1. ความเป็นจริง 2. จริยธรรม 1. ความเป็นจริงคือเศรษฐศาสตร์ที่เป้าหมายของมันมีความเป็นจริง เนื่องจากเนื้อหาของระบบและกฎเกณฑ์ต่างๆของมันสามารถขับเคลื่อนเป็นเนื้อเดียวกับความเป็นจริงของมนุษย์ ทั้งในด้านธรรมชาติและคุณสมบัติเฉพาะของมนุษย์ โดยที่ระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลามถูกวางบนพื้นฐานของการมีวิสัยทัศน์ในแง่ความเป็นจริงของมนุษย์ตลอดกาล 2. จริยธรรมอิสลามมิได้ให้ความสำคัญด้านเนื้อหาของทฤษฎีด้านเดียว คือการทำให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ แต่อิสลามให้ความสำคัญทางด้านจิตวิญญาณเพื่อเป็นเส้นทางในการใช้เดินทางไปพร้อมๆกับความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์อิสลามจึงได้ผสมกลมกลืนระหว่างกลไกด้านจิตวิญญาณ เพื่อเป็นเส้นทางใช้เดินไปพร้อมๆกับความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ ลักษณะเด่นและความสำคัญของระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลาม 1. ทรัพย์สินทุกประเภทถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว ส่วนมนุษย์เป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลความโปรดปรานชนิดนี้ โดยที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงบันดาลให้มันมีความสะดวกง่ายดายกับมนุษย์และเป็นการรับใช้มนุษย์ 2. ถือเป็นหน้าที่ที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ที่จะต้องใช้จ่ายทรัพย์สินให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง คืออัลลอฮ์จึงจำเป็นจะต้องใช้จ่ายมันเพื่อสนองตอบคำบัญชาของอัลลอฮ์เพื่อก่อให้เกิดระบอบที่เป็นรูปธรรม 3. แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงเรียกร้องปวงบ่าวของพระองค์ให้ใช้จ่ายทรัพย์สินในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่ถูกสร้างทั้งมวลและเกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของมวลมนุษย์ 4. ระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลามได้ประสานด้านวัตถุกับจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน ภายใต้การผูกมัดบริบททางเศรษฐศาสตร์ กับบริบททางจริยธรรมบรรทัดฐานความไว้วางใจความเชื่อมั่น การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการประกอบธุรกรรมและการแลกเปลี่ยน
5. มีดุลยภาพในการดูแลผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของปัจเจกชนและสังคม 6. มีความปานกลางในการใช้จ่ายและใช้สอยโดยห้ามพฤติกรรมที่สุรุ่ยสุร่าย 7. อิสลามห้ามการสะสมทรัพย์เรียกร้องให้เอาทรัพย์สู่สนามการลงทุน โดยถือว่าการสะสมทรัพย์เป็นอาชญากรรมที่เลวร้าย ที่จะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรง 8. เงินตรามีหน้าที่สำคัญในด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากมีความง่ายดายในการประกอบและเป็นตัวขับเคลื่อนการก่อสร้าง
สุดท้ายสรุปเกี่ยวกับระบบของเศรษฐศาสตร์อิสลาม จากบทความของดร.อับดุลมายัด มัสยานได้กล่าวว่า และเราอย่าลืมว่าแท้จริงหลักนิติศาสตร์อิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคสนามของเศรษฐศาสตร์ คือเส้นทางที่จะแยกภาพลักษณ์ของเนื้อหาแห่งบทบัญญัติอิสลามที่ยืนอยู่ระหว่างการเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในด้านหลักการกับสภาพความเป็นจริงปัจจุบัน ซึ่งใน ซึ่งได้ฉายภาพอยู่ในเป็นรูปแบบของกิจกรรมอันมากมายของมนุษย์ ที่มีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลาท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆ นานา และท่ามกลางความแตกต่างของบริบททางสังคมมนุษย์ ดังนั้นนิติศาสตร์อิสลามจึงไม่ใช่เป็นแค่เพียงครอบคลุมของตัวบทที่ตายตัว หรือเป็นแค่ภาพของการให้ความสงบสุขต่อชีวิตมนุษย์ที่อาศัยอยู่สำหรับในเชิงทฤษฎีของหลักเศรษฐศาสตร์อิสลาม เริ่มนับจากจุดนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของหลักจริยธรรมและหลักการของเศรษฐศาสตร์ จะมีความแตกต่างกันในบางส่วนที่มีความแตกต่างกันของบริบทที่เป็นสถานการณ์จริงและปัจจุบัน